สวัสดีครับ อยู่กับผม Bas Gamer TV ครับ วันนี้ผมจะมาสอนโหลดอันนี้ครับ โปรแกรมโกง Minecraft นะครับ ที่โกงสุดๆ หยุดไม่อยู่เลย โอเคครับ นี่ครับ โปรแกรมนี้ นี่นี่นี่ นี่นี่โปรแกรมนี้ครับ โปรแกรมนี้เป็นโปรแกรมที่โกงโกงสุดๆ ครับ คุณสามารถโหลดได้ที่ Store หรือ App Store ก็ได้ครับ โหลดมา เดี๋ยวลอง มา แค่มันโหลดมาครับก็คุณไปที่ค้นหาครับ G M นะ M C M C P E นะครับ พิมพ์ข้างบน M C P E M A S T E R ครับพิมพ์ตามข้างบนคุณก็จะเจออันนี้เลยครับ อันแรกเลย โปรแกรมนี้ครับ อันแรกคุณก็คลิกเข้าไปครับ คุณก็กดติดตั้งดาวน์โหลดไว้ประมาณนี้ ครับเดี๋ยวผมจะมาสอนใช้โปรแกรมนี้นะครับ นะครับพอคุณติดตั้งเสร็จก็ก็ สามารถใช้ได้เลยนี่ เข้าไปครับ กดเข้าไป ก็จะเป็นหน้าตาอย่างนี้รูปซูเปอร์แมน นี่ครับจะเป็นหน้าตาอย่างนี้ คุณสามารถเปลี่ยน พวกนี้ก็ได้ครับแค่กดตรงนี้มี map หรือ skin หรือ mod ต่างๆ และก็ texture pack ครับ ก่อนนี้ก็คือจะปรับ ไอ้พวกนี้ครับว่าตอนเช้าตอนกลางคืนก็เข้าไปเล่นก่อน สมมติผมจะเล่นใน map ของผมครับ เดี๋ยวรอ นี่ครับอันก็สามารถสามารถเลื่อนได้ แต่ของมันเลื่อนไม่ได้ เดี๋ยวรอครับ มันก็ใช้เวลานานหน่อย หรือไม่ก็ไม่นานไม่รู้ รอให้มันห้าครับ ต้องรอหน่อยครับ นี่ก็คือผมเปลี่ยน texture pack ครับ ก็กดเข้าไปครับ ครับคุณก็ สร้าง map ของคุณ ครับรอรอให้ map มันโหลด รอไปเรื่อยๆต่อไปก็สามารถเคลื่อนย้ายได้เมื่อคุณจะไปไหนก็ได้ ฮะ ย้ายข้างบนสุดก็ได้ อ่า นี่ครับคุณก็คลิกตรงนี้ครับ อ่านี่ครับมันจะมีขึ้นอย่างนี้ นี่คุณเป็นแบบนี่อยู่ครับเป็นแบบไม่มีชีวิตครับคุณก็ปรับเป็นให้มีชีวิตได้ แต่ texture pack ของผมมันบังให้แบบมีชีวิตนี่ครับ แล้วก็สามารถปรับเช้า ปรับกลางคืน เช้ากลางคืน เช้ากลางคืนได้ แล้วก็คือเลเวลของคุณ คุณจะเพิ่มเลเวลสองพันหรือเลเวลศูนย์ก็ได้ ประมาณนี้ นี่ครับหกแล้วก็ นี่ก็คือ speed ครับ แล้วคุณใช้ครับ มันก็จะวิ่งเร็ว เร็วกว่าเดิม อันนี้ lag หน่อย ก็จะเร็วกว่าเดิม โอเคครับ ต่อมาคุณก็นี่ นี่นี่ที่ผมชอบ คือ enchant ครับ นี่ครับ มันก็จะมีอุปกรณ์ต่างๆ ให้เลือกคุณ นี่ครับ ไม่จะนั่งแยะ เอาดาบ สมมติคุณจะได้ enchant พวกนี้คุณนี่คุณก็คลิกไปเรื่อยๆครับ จะมีติดไฟ knockback อะไรก็มีมาครับ ครับ แล้วคุณก็ไปดูที่ตัว นี่ครับ ปรากฏว่าดาบ enchant มาแล้ว ของต่างๆก็ enchant ได้ แคปต่อไป คุณก็นี่ครับ item item นี้ครับมันจะมีแบบ ของทุกอย่างเลย คุณสามารถเสกได้ นี่ครับของเวอร์ชันใหม่ สมมติผมอยากจะเสกหัวสตีฟมา ก็เลื่อนข้างล่างครับ เห็นไหมครับข้างล่างก็เป็นหกสิบสี่คุณก็กดตรงนี้ครับ ก็จะโผล่มาให้คุณจะเสกเท่าไหร่ก็ได้ นะครับหัวสตีฟก็จะมา ตรงนี้ เดี๋ยวลองวางดู วางได้ครับ แต่ skin ของผมมันยังไงมันบัง กด cap นี่ครับต่อมาต่อมาครับ นี่ก็คือพวก spawn monster ที่เป็นตัวครับ เพราะผมจะเสก villager มาสักหกสิบสี่ตัวปึ๊บ มันก็จะโผล่มาเลยครับหกสิบสี่ตัว โอ้แหลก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  เออ ไม่น่าเสกมาเลย นี่ครับยังมีมาตั้งเยอะตั้งแยะ ต่อไปครับนั่นก็ไม่รู้ครับว่ามันคืออะไร ผมก็ยัง อ๋อนี่คือ ที พี ครับจำได้แล้ว ที พี คุณก็ กดไปได้ตรงนี้ นี่คุณเดินไปไกลๆไกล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  ตรงนี้ครับ คุณก็ กด ที พี ที พี หนึ่งครับ คุณก็จะวับมาตรงนี้ ครับ เทพสุดๆเลย ในโปรแกรมนี้ครับ ผมถือว่าเยี่ยมมาก โอเคครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวดู นี่ครับ skin อืมโอเคครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่ใน part หน้าครับ สวัสดีครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ด้วยนะครับ